เบ้ง อย่าให้มันเข้ามาเด้อ โอ้ บักนี่คือหำเหม็นแท้ ล้างจักเทื่อบ่นี่ โอ้ แงดไปเลย
สำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิด มีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมาย มีทุกเกรด สั่งซื้อง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอน เพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลย เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่ www.kjpetshop.com
เบ้ง เบ้ง มึงอย่าเปิดประตูให้มันนะเบ้ง มันสิเข้ามาสวบกู มีแผลกันจักหน่อยอยู่มื้อนี้ เบ้ง
พ่อไปเปิดให้มันนะ
อย่าเปิด ใครอยู่ข้างในเปิดประตูให้ข้างนอกหน่อยจ้า อย่าเปิดเบ้ง เบ้ง อย่าเปิด มันสิเข้ามาสวบกูบักอันนี้ บ่ถืกกัน อย่าเปิดเด็ดขาดเลย อันตรายเว้ย เบ้ง ห้ามเปิดเบ้ง รอนานเลยนะเนี่ย เปิดให้แค่ข้าวคั่วเข้าตัวเดียวก็ได้ เบ้ง เนี่ยประตูมันเปิด มันไม่ใช่เปิดอัตโนมัติอะ มันเข้าไม่ได้นะเนี่ย
เปิดประตูให้หน่อยครับ ใครอยู่ข้างในครับ เปิดประตูให้เดี๋ยวหน่อย <laughs> เนี่ย อาหารข้างนอกเริ่มจะเน่าแล้วเนี่ย ต้องไปกินข้างในครับ ฮัลโหล
สวัสดีจ้า ใครอยู่ข้างในอ่ะ ขอร้องเปิดประตูให้หน่อย โอ้ รอนานแล้วไปแล้ว มึงอย่าเข้ามา มึงอย่าเข้ามา อย่ามายิงแข้วใส่กู เอาแท้เด้ กูเอาแท้เด้ ว้าย เข้ามาก็สิมันมีเรื่อง ออกไป อย่ามาใกล้กู เบ้ง อย่าเปิดประตูเด้อ โอ้ หำกูก็เหม็นคือหำมึงตัวนี้ สวัสดีจ้า มาทางหลังแล้ว มาข้างหลังแล้วทีนี้เปิดประตูให้ได้ยัง พอดีว่าข้างหน้าเขามีเรื่องกันก็เลยวิ่งมาข้างหลังจ้า เปิดประตูให้หน่อยสิ
เอาว่าเปิดไป โอ้ ฉลาดแต่ว่าอีนี่
เออ อีนี่เปิดให้มันโหลดมันปอง โอ้ย หลบไปพี่ข้าวจ้าว มึงมากับมัน มึงอยู่กับมัน มึงบ่ต้องมาใกล้กู
เปิดประตูให้หน่อยครับ
ถ้าเข้ามาอย่ากัดกันได้ไหมพ่อขอ
พี่ข้าวจ้าวอย่ากัดกันได้ไหม มึงอย่า กูบ่รับปาก มึงโลด มันจิกตาแนมกูว่าหันเบ้ง มึงอย่าเปิดประตูดิ กูขอร้องเลย please เบ้ง มึงอย่า มึงอย่า มึงบ่กล้าประตู กูสวบมึงตายแล้ว เ
จ้าถอย เจ้าถอย พ่อขอ
เบ้ง อย่ามาบาย อย่ามาห้ามกู
โอ้ พ่อนะเนี่ย
เบ้ง อย่ามาบาย เบิ่งกูสิใส่มันนี่ ห้วย
เจ้า อย่าเก่ง มันอยู่กับพ่อมันแหละ มันเก่งครับ เจ้าออกมา มา บ่ต้องมาฟิตพ่อ ออกมา อย่าไปหาเรื่องกัน มีเรื่องกันไปทำไมนี่ โตแล้ว โตเป็นหมาแล้วเนี่ย อยู่ใครอยู่มัน เดี๋ยวให้ยายมาก่อน ผมไม่สามารถเอาเข้ามาได้นะครับตอนนี้ ให้มันห่างกันก่อน เดี๋ยวให้ยายมา เพราะว่าเขามาเดี๋ยวมันอันนั้นกันอีก
เอ้ย โตเป็นควายแล้วก็ยังกัดกันทะเลาะกันอีก กินข้าวก็ถ้าแตกหม้อเดียวกันอยู่ พูดแล้วคัน นี่แหละค่ะ ทุกคนดูไปแล้วค่ะ เนี่ย พ่อลูกไม่รักกัน ตายไปเนี่ยโอ้ตกนรกหมกไหมเนี่ย เออว่าของเรามันก็เหม็นเหมือนกับของทุกคนนี่หว่า ไม่ต่างกัน กินข้าวโซ่นี่โอ้กินข้าวโซ่มันละกูแซ่บ
เปิดประตูให้หน่อยครับ ผมอยากเข้าไปใส่กับพ่อครับ
อย่าเปิดได้แบ่งเด้อ กูตายมานี่มึงเอาเด้ มึงอย่ามาแนมหน้ากูเด้ มึงกินข้าวโซ่เลยนี่
โอ้ย จักอีหยังกันเนาะ พ่อลูกคู่นี้หลายเทื่อแหละ เงือด เงือดคัก เหม็น โอ้ย บ้านนี้ก็พากันเหม็นเหมิดบ้านวะ